สวัสดีครับ ผมณตรัย Channel นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำอาหารอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับ ขอเสนอเมนู ข้าวผัดไข่ ฉบับของยูทูบเบอร์ณตรัย Channel นะครับ วัตถุดิบของเราที่จะใช้ก็มี ข้าวหอมมะลินะครับ ไข่ไก่นะครับ ซอสปรุงอาหารและซีอิ๊วขาวตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว แล้วก็ถ้วยแล้วก็ส้อมนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องใส่ไข่ไก่นะครับผม2 ฟอง แล้วก็ตีไข่ ต่อไปนะครับผมแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวและซอสปรุงอาหาร จากนั้นนะครับผมเราก็ใส่ข้าวสวย ข้าวหอมมะลินะครับ ที่หุงไว้แล้วนะครับ ตักเลย โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราก็คนให้ทั่วถึงนะครับ แต่ผมขอข้าวอีกหน่อยนะครับ ปึ๊บ ใส่ ทุกคนจะเอาประมาณปานกลางหรือคำใหญ่ก็ได้นะครับ แต่ผมเอาเท่านี้ก็พอ นะครับ แล้วก็คลุกให้ทั่วถึง จะได้หอมๆ อร่อย เสร็จแล้วนะครับผม สำหรับใครที่ ชอบกินข้าวผัดไข่นะครับผม คอมเมนต์มาด้านล่างใต้คลิปที่ผมลงนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ซึ่งผมมาทำข้าวผัดไข่เนี่ยผมได้สูตรมาจากยอดพ่อครัววังจักรพรรดิในหนังเรื่อง ยอดพ่อครัววังจักรพรรดิและก็ช่องโมโน 29 นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย